สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ อ่า นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสมารีวิว แล้วก็ผ่ารอกหยดน้ำนะครับ ของค่าย Daiwa นะครับ อ่า นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสผ่ารอกนะครับ หยดน้ำของค่าย Daiwa นะครับ รุ่นนะครับ Daiwa นะครับ Liberto Pixy นะครับ นี่เลยครับ Daiwa Liberto Pixy นะครับก็เป็นรอกที่จัดว่าเป็นรอกที่ตีเหยื่อเบาได้ดีมากๆที่สุดในรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ของ Daiwa นะครับ มันเกิดคือเรียกง่ายว่ามันเกิดมาเพื่อตีเหยื่อเบาเลยนะครับอ่านะครับ ก็สำหรับ Daiwa Pixy นะครับ โมเดลนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเล่าประวัติคร่าวๆของโมเดลนี้ก่อนนะครับ ก็คือโมเดลรอก Daiwa ตีเหยื่อปลอมเนี่ย Daiwa รุ่น Daiwa Pixy เนี่ยก็รุ่นแรกเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น body นะครับ เป็น body สีสีออกสีออกเหลืองส้มนะครับอ่านะครับ ซึ่งชื่อรุ่นว่าอ่า Daiwa Liberto Pixy Orange Amber Amber นะครับอ่านะครับ ก็ตอนนั้นก็จะออกมาในปี สองพันสาม นะครับ สองพัน หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในประเทศไทยเองนะครับ ก็เป็นเทรนที่การตีเหยื่อเบานะครับกำลังมาแรงในญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยก็เลยกำเนิดรุ่นนั้นมานะครับ ตอนนั้นก็ body body อ่าสเปคตอนนั้น body มันจะเป็นโลหะผสมแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ออกแบบมาโดยใช้กับเหยื่อเบาโดยเฉพาะนะครับ spool ก็ทำเป็นวัสดุกิกการ์ดของทางของทาง Daiwa เขานะครับ ก็ทนการกัดกร่อนได้ดีมากนะครับ และก็ตอนนั้นก็จะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ส่วนระบบระบบหน่วงแม่เหล็กค่อนข้างที่จะดีที่สุดในตลาดรอกรอกตีเหยื่อรอกเบสตีเหยื่อปลอม ซึ่งเป็นรองแค่อ่าอ่าเป็นรองแค่ระบบของอีกค่ายหนึ่งครับ ซึ่งมีรหัสว่า ดี ซี นะครับอ่านะครับ เพราะว่าระบบของ ดี ซี เนี่ยเขาจะแตกต่างโดยที่ว่าระบบของ ดี ซี เนี่ยเขาจะใช้อ่าหน่วงแม่เหล็กเหมือนกันครับ แต่ว่าจะใช้ไดนาโมในการสร้างกระแสไฟฟ้า แล้วก็เอากระแสไฟฟ้าเนี่ยไปเป็นแม่เหล็กในการหน่วง spool อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนระบบระบบ Megaforce นะครับ ก็ ใช้ใช้แม่เหล็กนะครับสองด้านนะครับ เป็นขั้วสนามแม่เหล็กนะครับ ในการหน่วง spool นะครับ แม่เหล็กสองชิ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดแรงหน่วง หรือว่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กเป็นตัวชะลอความเร็วของ spool นะครับอ่านะครับ ก็คือระบบของ Daiwa นะครับ ระบบ Megaforce นี่เองนะครับ ส่วนอ่า Megaforce ระบบ Megaforce ก็มีรหัสย่อยออกไปนะครับ ก็เป็น Megaforce V Megaforce Z อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันจะลึกไปมากนะครับ ก็ขอไม่พูดถึงตรงนั้นละกันนะครับ ก็มาถึงตัวตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ Pixy ตัวนี้ก็จำหน่ายปีอ่าปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ อ่า นะครับ ก็สเปคก็รอบจะอยู่ที่ หกจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ลูกปืนทั้งหมดมี แปดบวกหนึ่ง ลูกปืนนะครับ แล้วก็สาย แปด ปอนด์ได้ หนึ่งร้อย เมตร สาย สิบ ปอนด์ได้ เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ หมุน หนึ่ง รอบเก็บสายได้ หกสิบหก เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เบรกอยู่ที่ สี่ กิโลกรัมนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยมันทำมาเพื่อตอบโจทย์ตีได้ทั้งหลักๆตีเหยื่อเบาได้สบายเลยนะครับ เหยื่อเบาเนี่ย แล้วก็มันตอบโจทย์ไปถึงว่าสามารถตีเหยื่อที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็รอบเนี่ยรอบ หกจุดแปด เนี่ยมันเป็นรอบที่ครอบคลุมมากๆนะครับ แล้วก็โหหมุนหมุนลื่นมากเลยนะครับ หมุนลื่นมากนะครับ อ่า นะครับ หมุนลื่นมากนะครับ แล้วก็แขนนะครับ ก็ให้เป็นแขนคาร์บอนมาเลยนะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ อ่า โรงงาน Daiwa มาเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Made in Japan นะครับ Made in Japan นะครับ spool นะครับ spool ลื่นมากนะครับ อ่า นะครับ ตอนนั้นก็ขายกันอยู่ที่ราคาหมื่นต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับ ก็ถือว่ายังน่าใช้มากๆนะครับ ยังน่าใช้มากๆนะครับ อ่า นะครับ ก็สีทำเป็นสีเทานะครับ เทาเมทัลลิกนะครับ อ่า เทาเมทัลลิก ตรงอ่า เฟรมกลางเนี่ยครับ ก็เป็นสีเทานะครับ สีจะอ่อนกว่าหน่อย แต่ว่าเป็นลงเป็นเกล็ดเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ฝาปิดเขาควายก็จะเป็น อ่า อลูมิเนียมสีแดงนะครับ anodize สีแดงนะครับ อ่า ส่วน อ่า Star Drag ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีคลิกเสียงนะครับ ตอนนั้นนะครับ ยังไม่มีคลิกเสียงนะครับ รวมถึงปุ่มปรับคอนด้วยนะครับ ไม่มีคลิกเสียง แต่ว่าปุ่มปรับคอนเนี่ยหมุนได้แน่นมากนะครับ คือมันกระชับมากเลยนะครับ ค่อนข้าง คือยังไงก็ไม่หล่นแน่นอนครับ เพราะว่าเขาทำมาฟิตดีมากเลยนะครับ สุดยอดมากครับตัวนี้ครับ ลื่นมากครับ ก็สำหรับอะไหล่นะครับของรุ่นนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย ลักษณะ body เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกตระกูลอัลฟานะครับ ซึ่งก็มีหลายส่วนที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ อ่า นะครับ มีหลายส่วนที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ไม่ว่าตั้งแต่แขนนะครับ แขนหมุนนะครับ อ่า แขนหมุนแล้วก็พวก อ่า เฟรมข้าง เฟรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ นะครับสำหรับน้ำหนักนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ของผมชั่งได้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมนะครับ ก็ตามสเปคก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ขาดเหลือกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันดีกว่านะครับว่า อ่า มันใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกอย่างยังปกติดีไหมนะครับ งานปานีตมากนะครับ รอกระดับราคาหลัก หลักหมื่นอัพนี่คือแบบทุกอย่าง ทุกอย่างคือการลบเหลี่ยมลบคมต่างๆเนี่ย ปานีตสวยงามมากๆนะครับ สมราคามากๆเลย อ่า สำหรับการถอดนะครับ สปูลฝั่งนี้นะ อ่า สำหรับการถอดฝารอกนะครับ ก็ ก็ต้องฝั่งนี้นะครับ สังเกตมันก็จะไม่มี ไม่มี ไม่มีปุ่มปรับหรือปุ่มถอดใดๆเลยนะ ด้านข้างนะครับ มันต้องถอดจากน็อตตัวนี้นะครับ ออกนะครับ พอคลายน็อตออกเนี่ยมันจะมีสปริงนะครับ เห็นไหมครับ สปริง พอคลายสุดเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันดีดออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ กดลงข้างล่างนะครับ กดลงข้างล่างแล้วก็ ยกออกมานะครับ อ่า นะครับ อ่ะ นี่ครับ ก็จะเจอกับ ระบบหน่วงนะครับ แม่เหล็กของ Daiwa นะครับ นี่เลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ด้านในหนึ่งลูกนะครับ อ่า นะครับ มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับ โห ลื่นมากเลยครับสปูล <laughs> แค่แตะนิดเดียวนี่แบบ สะกิดนิดเดียวนี่หมุนแล้วอะ อ่า นะครับ ก็เอา ตัว ลวด ลวดล็อก ลูกปืนออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ แม่เหล็กดูด ดูดดีมากเลยครับ ระบบแม่เหล็กของเขานะครับ สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนของ ฝั่งฝาปรับหน่วงนะครับ อ่า โห ลูกปืนอย่างดีเลยนะครับ ก็ ลูกปืนตัวนี้ วงในจะอยู่ที่สามมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่แปด แปดมิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สี่มิลนะครับ นะครับ ลูกปืนใน ฝาหน่วง นะครับ เขาบอกว่า อ่า ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบ Megaforce Z นะครับ ก็คือสปูลเนี่ยมันจะยืดหดได้นะครับ เนี่ยครับ อ่า นะครับ เนี่ยมันขยับออกได้นะเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการทำงานของทาง ทาง ทางระบบหน่วงนะครับ สุดยอดครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกปืนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ลูกปืนแกนลูกปืนแกนสปูลนะครับ ลื่นมากครับลูกปืนนะครับ ลูกปืนนะครับจะอยู่ในอ่า ในเบ้าโลหะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีลวดล็อกอยู่นะครับ ต้องเอาลวดนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยครับ ลูกปืนนะครับ ขนาดของลูกปืนตัวนี้จะอยู่ที่ วงในนะครับ อยู่ที่สามนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบ มิลนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ อยู่ที่ สี่ มิลนะครับ นะครับ โอ้โห ลูกปืนนี่ยังเนียบอยู่เลยนะครับ คือแบบ ลื่นปี๊ดจริงๆ spool นะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักของ spool กันหน่อยนะครับ น้ำหนักสิบ สิบเจ็ดกรัมนะครับ ของผมมันเครื่องของผมมันจะบวกมาประมาณสองกรัมนะครับ ผมว่าน่าอยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัมนะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้กันนะครับ ชุดแขนนะครับ อ่านะครับ ก็ อันนี้เป็นแหวนนะครับ แหวนแต่งนะครับ อโนไดซ์ อลูมิเนียมอโนไดซ์นะครับ สี สีแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ แขนหมุน น้ำหนักแขนหมุนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แขนหมุนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ อ่า ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ ยี่สิบ กรัมก็ งานก็เรียบร้อยมากเลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็น Star Deck นะครับ Star Deck ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหวนแต่งนะครับ ตัวแกนนะครับ จะเป็น แต่ง แต่งเป็น สีแดงนะครับ อโนไดซ์นะครับ โอ้ งานเนียนกิฟนะครับ งานเนียนกิฟ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหวนรองต่างๆนะครับ แล้วก็จะเจอลูกปืนอยู่ก่อนนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ ในแกนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับคอนนะครับ ฝาปรับคอนก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ก็งานเรียบร้อยดีมากนะครับ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้จะเป็นตัวกดนะครับ spool นะครับ นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น O-ring อยู่หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ช่วยให้ อ่า ฝาปรับคอนเนี่ยไม่หล่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปรื้อทางฝั่ง body กันนะครับ นะครับ ก็จะมีน็อตนะครับ สามตัวนะครับ จะมี สั้นสุด แล้วก็ยาวขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีน็อตตัวยาวที่สุดนะครับ ถ้าน็อตตัวยาวที่สุดเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ อีกตัวนึงก็อยู่ข้าง ข้างแกนนะครับ แกนแขนหมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสั้นสุดนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า นะครับ ข้าง ข้างแป้นปรับ free spool นะครับ อ่า ถอดขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งฝารอกกันก่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งฝารอกนะครับ ครับก็ข้างในก็จะเป็น ลูกปืนกันตีกลับนะครับแล้วก็มีลูกปืน ลูกปืน ในใน ในฝั่งของนะครับตัวปรับคอนนะครับแล้วก็ลูกปืนประคองประคองเสานะครับตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับข้างฝาฝั่งนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมวัดตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็วงในจะอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสองมิลนะครับแล้วก็ความหนานะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ โหลูก ลูกปืนยัง เนียนกริบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะครับแหวนแหวนใส่ในแกนกลางนะครับของ ของเพลากลางนะครับ ลูกปืนกันตีกลับนะครับเนี่ยครับ สิ่งที่ รอกในราคาสูงๆนะครับมีนะครับก็คือลูกปืนกันตีกลับตัวนี้ครับข้างในจะมีเม็ดลูกปืนนะครับถี่มากๆเลยนะครับ อ่านะครับเม็ดถี่มากๆนะครับ ถ้าเท่าที่ผมนับได้ทั้งหมด ผมนับได้สิบสี่เม็ดนะครับข้างในนะครับนับได้สิบสี่เม็ดแล้วก็ หมุนไปเนี่ยมันจะหยุดแบบ เดินหน้าทางเดียวจริงๆมันจะไม่มีจุดที่ว่าฟรีหรือว่าขยับสักนิดเลยนะครับคือมันแน่นมันหนึบนะครับนะครับลูกปืนเกรดดีๆนะครับของรอกเกรดเกรด เกรดสูงๆนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกปืนในฝั่งนี้กันก่อนนะครับในในฝั่งของตัว ปรับคอน spool นะครับ ลูกปืนในตัวฝั่งปรับคอน spool ก็ยังเนียนกริบนะครับเนียนกริบเลยอ่านะครับขนาดของลูกปืนในตัวปรับคอน spool นะครับห้ามิลนะครับวงในนะครับ วงนอกอยู่ที่แปดมิลนะครับแล้วก็ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ อ่านะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับก็เปิดมาตรงนี้นะครับจุดแรกที่เจอนะครับก็จะเป็นตัวแผ่นกดก่อนนะครับแผ่นกดชุดห้องเบรกนะครับอ่านะครับ เปิดมาก็จะเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแผ่นแผ่นกดนะครับตัวนี้ไม่ใช่โลหะนะครับตรงนี้เป็นเป็นพลาสติกนะครับอ่านะครับแต่ว่าเป็นเกรดแข็งเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาเจอผ้าเบรกหนึ่งแผ่นนะครับนี่นะครับ เหมือนผ้าเบรกคล้ายๆกับ พวก คาร์บอนนะครับแต่ว่ามันเป็นเนื้ออีกแบบหนึ่งนะครับไปเป็นชุดเฟืองนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ ชุดผ้าเบรกในชุดนี้กันก่อนนะครับ มีทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ เปิดออกมานะครับอ่ะนะครับ ก็ ชุดผ้าเบรกนะครับทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ก็จะเรียงแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือชุดชุดเบรกนะครับ อ่า ชุดเบรกของ Daiwa Pixy นะครับ ก็ จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ มันเกิดคล้ายๆแบบ อ่า เหมือนคล้ายๆคาร์บอนอีกเนื้อหนึ่งเลยนะครับ คือผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับ แต่ว่ามันคล้ายๆคาร์บอน แต่ว่า เนื้อมันมีความละเอียดกว่านะครับ ทีนี้มาดูเฟืองกันนะครับ เฟือง Daiwa Pixy หัวใจหลักของรอกรุ่นนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับ ใช้งานมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเฟืองยังไม่เป็นไรนะครับ เฟืองยังดูดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แทบจะไม่สึกหรอเลยนะครับ สุดยอดมากครับ เฟืองนะครับ ก็ข้างใต้เฟืองตัวนี้ก็จะมีเฟืองตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะครับ เป็นเฟืองที่จะส่งไปยังตัว ตัวเฟืองเกียร์สายนะครับ อ่า นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีแผ่นนะครับ แหวนรองไว้อยู่นะครับ ตรงนี้มีแหวนรองไว้อยู่อีกหนึ่งอันนะครับ มาดูในส่วนของ อ่า เฟือง pinion นะครับ เฟือง pinion กับ ในส่วนของชุดยกนะครับ ชุดยกในเฟือง pinion ตรงนี้ก็เป็น เป็นพลาสติกนะครับ นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนของเฟือง pinion นะครับ เฟือง pinion ก็ทำออกมาได้สุดยอดครับ งานเรียบร้อยดีมากครับ อ่า นะครับ งานเนี้ยบมากครับ การลบเหลี่ยมลบคมต่างๆนะครับ ทำได้ สวยมากครับ ตรงนี้นะครับ ชุดเสาตรงนี้นะครับ เป็นโลหะนะครับ ชุดเสาเป็นโลหะนะครับ ข้างใต้ชุดยกนะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับ ประคองนะครับ ประคองอยู่หนึ่งลูกนะครับ เนี่ยข้างใต้ชุดยกนะครับ ก็มีลูกปืนประคองอยู่อีกหนึ่งลูกนะครับ ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดเฟืองเกียร์สายกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฝาครอบเขาควายนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อโนไดซ์สีแดงนะครับ แล้วก็ เปิดมาก็จะเป็นเขาควายนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้เป็นเขาควายนะครับ นี่ครับ ก็มีสึกหรอบ้างนะครับ แต่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ เขาควายเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ชุดเกียร์สายนะครับ ชุดเกียร์สายจุดนี้นะครับ จะไม่มีลูกปืนอยู่นะครับ นะครับ เป็น เป็นบุชนะครับ ชิ้นเดียวนะครับ อ่า เป็นบุชชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดของตัวส่งสายนะครับ วงในก็จะเป็นพวก อ่า ซิลิคอนนะครับ ซิลิคอนนะครับ นะครับ ตัวนี้ตัวครอบเฟืองตัวหนอนก็เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่แข็งแรงนะครับ เหนียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างใต้เสานะครับใต้เพลานี้นะครับ ว่ามีลูกปืนไหมนะครับ นะครับ ก็ สรุปว่า มีลูกปืนอยู่ครับหนึ่งเม็ดนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากลางนะครับ ก็ งานกลึงถือได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยมากๆนะครับ ไร้ที่ติเลยนะครับ <laughs> ข้างในก็จะมีลูกปืนอยู่หนึ่งเม็ดนะครับ ในนี้นะครับ อ่านะครับ ลูกปืนใต้เสาเพลากลางนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงในวงนอกจะอยู่ที่ แปดมิลนะครับ และก็ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับนะครับ เดี๋ยวดูชุดยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่า ชุดของตัว กด free spool นะครับ เป็นโลหะหมดเลยนะครับ เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็น แป้นกด free spool นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนใต้เฟือง pinion นะครับ ลูกปืนนะครับ ใต้เฟือง pinion นะครับ วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกสิบสองมิลนะครับ แล้วก็ความหนา อยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับอ่านะครับ สรุปนะครับ การผ่ารอก Daiwa Pixy รหัสหกแปดนะครับหกแปดก็น่าผมเดาว่าน่าจะเป็น รอบของมันนะครับที่หกแปดนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยมีความปราณีตทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมีความปราณีตทั้งหมดเลย ผลิตออกมาเนี่ย ชิ้นส่วนการลบคมนะครับ หรือว่าการประกอบตามจุดต่างๆเนี่ยถือได้ว่าดีมากนะครับ เป็นรอกตีเบาที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากแล้วก็จับนี่กระชับมือนะครับ รอกตัวเล็กจับกระชับมือมากนะครับ เรียกได้ว่าถือได้ทั้งวันนี้สบายแน่นอนนะครับ สบายๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะครับ หรือว่าบอกตรงไหนผิดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปถัดไปนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะ นะจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ